สวัสดีครับ ผมเปเล่จากกริดการเกษตรนะครับ วันนี้มีโอกาสมายืนอยู่แปลงนาของท่านเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นผู้เอาร็อคสยามมาใช้งาน เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวยาวๆไปเลยนะครับรู้จักมาได้ยังไง
ผมชื่อปุงนะครับ เป็นลูกชายของคุณแม่บัวลาวงเอ่อศรีนามบุรี
ปุง อืม
ตำบลนากลางอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ครับ
อันผม ได้ใช้ปุ๋ยร็อคสยามก็มีอ้ายเลามาแนะนำว่าอั่น มันดีราคามันถูก ผมก็เลยลองเอามาใช้เบิ่งครับ เราปักดำได้สิบห้ามื้อนี่เราหว่านเลย
ของอ้าย
อันทั้งเบิดยี่สิบไร่ครับ
ยี่สิบไร่เบิด เบิดจักกระสอบ
ก็ เบิดไปสิบห้ากระสอบครับ
อ่าโอเค
ครับผม
อืมครับ
บัดนี้รอบสองผมก็สิใส่อีกตอนข้าว อั่นตั้งท้องหรือว่าก่อนข้าวสิออกรวงครับผม
อือฮึ
ก็สิใส่อีกก็สิใส่อีกส่ำกัน
อือฮึ
เราบ่ต้องผสมหยังครับ ใส่แต่ร็อคสยาม ปุ๋ยเขียวร็อคสยามนี่แหละครับ
อันนี้ อันนี้บ่ได้ผสมเลย
บ่ครับ
โอเค นะครับอืมอ่ะ คราวนี้นะครับ เอ่อเพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้เราได้มายืนเราได้มายืนอยู่ที่แปลงเนาะแล้วก็ให้สังเกตนะครับว่าร็อคสยามเนี่ยทำให้ข้าวเขียวได้ยังไงบ้างนะครับ ส่วนอีก สิบห้า วันเราจะมาติดตามแปลงของท่านอีกทีนึงเนาะขออนุญาตเขามาอีกรอบนึงเนาะไอเด้อ
ครับผม ครับผมครับผม ได้ครับได้ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็ ที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับก็คือปุ๋ยน้ำโทนี่นะครับเป็นปุ๋ยน้ำที่ใช้สำหรับพ่นทางใบใช้ได้กับทั้งข้าว อ้อยมัน นะครับยางก็ใช้ได้นะครับสำหรับตัวผมเองนั้นประทับใจมากในช่วงที่พริกกำลังแตกดอกนะครับ
ครับผม
อันนี้พี่ลองใช้หรือยังกับพริกยังเนาะ
ยังครับ
อ่าโอเค
ว่าดำ อันเกี่ยวข้าวแล้วค่อยสิปลูกข้าวโพด
อ่าฮะครับ
แล้วสิลองใส่กับข้าวโพดเบิ่งว่ามันสิดีบ่นะครับ
ได้ครับโอเคสำหรับวันนี้นะก็ขอขอบคุณพี่มากๆนะครับที่มีโอกาสให้เรามาถ่ายทำที่แปลงนาเนาะ
ครับครับ ครับ
ขอบคุณพี่มากๆวันหลังเราจะมีคลิปใหม่ๆมานำเสนอกับเพื่อนๆเกษตรกรทุกท่านนะครับ
ครับ
วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ